จำได้ไหม ได้นิดหน่อยคนชอบสีเหลืองมีปัญหาอะไร อ้าวไม่มีใครตอบได้เลย อ่ะมา พนมมือหายใจเข้าลึกๆ อ่ะเลื่อนตัวไปทางด้านซ้ายมือของหมอเลยครับ ด้านซ้ายมือ ก้าวขาซ้ายไปหน้าขาขวาอยู่ข้างหลัง นะครับ อันดับแรกก็เทสกำลังแขนก่อนนะครับอ่ะหัวแม่โป้ง หัวแม่โป้งมือซ้ายของเพื่อนนะครับของคนไข้นะครับจิ้มมาตรงจุดอิ่งถังหรือว่าระหว่างคิ้วนะตรงกลางหน้าผาก นะครับ อ่ามืออีกข้างหนึ่งมา เหยียดตรง มือขวาจับที่ข้อมือ มือซ้ายแตะไปที่หัวไหล่ มือสองข้างนะมือขวาออกแรงดึง อึ๊บ เทสกำลังแขนจุดที่หนึ่ง อ่าต่อไปจุดที่สองย้ายมือ ไปที่ หูขวานะครับอ่าตรงจุดเสรินเหมือนนะหูขวาหูซ้ายไม่ใช่ขวาหูซ้ายของคนไข้นะครับต่อไป เทสกำลังแขนอีกจุดหนึ่งเหมือนเดิมเข้าใจไหมครับ อึ๊บ อ่ามีแรงไหมแขนตึงนะแขนอย่างงอคนไข้ อาจจะไปเทสกำลังแขนนะจุดที่สาม
มุมนี้มุมนี้งามกว่านะ
หูอีกข้างหนึ่งนะครับ
มุมมันย้อนแสง
หูอีกข้างหนึ่ง อ่าออกแรงสู้อึ๊บ อ่า ต่อไปจุด ท้ายทอยนะ ตกใจง่ายนะหัวแม่โป้งอย่างเดียวฝ่ามือไม่ต้องไปนะครับนะจุดท้ายทอย อ่ามือซ้ายอยู่ที่หัวไหล่นะครับมือขวาออกแรงดึงมาอึ๊บ อีกที เห็นไหมว่าบางจุดมีแรงบางจุดไม่มีแรงนะ อ่ามืออีกข้างหนึ่งนะไปท้ายทอยอีกฝั่งหนึ่ง ย้ายไปที่ท้ายทอยอีกฝั่งหนึ่งอ่า ออกแรงสู้อึ๊บ อ่า
พี่ขอไปเอาปากกาก่อน
อ่าต่อไป บ่านะบ่าด้านซ้ายมือนะครับ บ่าด้านซ้ายมืออ่าออกแรงสู้อึ๊บ อ่าต่อไป บ่าด้านขวามือจุดที่เจ็ดอ่าจุดที่เจ็ดเลยนะออกแรงสู้อึ๊บ อีกทีอึ๊บ อ่า อ่าตอนนี้เราจะเริ่มดึงบูโดแล้วนะเทสกำลังแขนแขนเสร็จแล้วนะ เริ่มดึงบูโดเนี่ยนะมือข้างซ้ายวางที่จุดอิ่งถังนะครับ อ่าอ่าหมอจับมือขยับตัวลงมานะจับเขย่าเขย่า อ่าเขย่าเขย่า อ่าแล้วก็ดึงนิ้วเลยครับ ดึงนิ้วเลยอย่าดึงตรงตัวนะดึงออกข้าง นะครับ อ่า ดึงเสร็จหรือยัง ต่อไปสลับมือนะหัวแม่โป้งมือขวานี่ไปแตะที่จุดอิ่งถัง ปลายนิ้วก้อยของมือข้างซ้ายของคนไข้ มาแตะตรงบริเวณหัวเหน่านะครับค้างไว้ ลักษณะแบบนี้หมอเดินไปทางปลายเท้าเลย อยู่ที่ขาซ้าย อยู่ที่ขาซ้ายตรงกับตำแหน่งนะของหัวใจที่อยู่ทางด้านซ้าย อ่ะ จับขาขึ้นมานะครับมือซ้ายจับลักษณะแบบนี้มือขวาอยู่ที่ส้นเท้า นะครับ จับโยกก่อนเขย่าเขย่า อ่า อ่าหมุนห้ารอบนับ ดังๆสามสี่ห้าหมุนกลับ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าทีนี้เราจะออกแรงดึงนิดนึงมาให้ตึงก่อนดึงให้ตึงแล้วค่อยออกแรง นะครับ ประสานมือนะประสานมือไปด้านบนนี้ด้วยนะ ประสานมือหรือจะซ้อนกันแบบนี้ก็ได้จะประสานก็ได้นะอยู่ที่เราถนัด นะหลวงพ่อไม่ต้องเกรงครับปล่อยมา ไม่ต้องเกรงครับหลวงพ่อปล่อยมาเลย อ่า อ่าต่อไปหมุนข้อเท้า นะห้ารอบนับ ดังๆ สามสี่ ห้าหมุนกลับ เสียงแผ่วจังเลย ห้าอ่าต่อไปดึงนิ้ว ผมไม่ป้องเนี่ยกระดูกข้อนะ ซี หนึ่งถึง ซี อ่าดึงหัวแม่โป้องก่อน อ่าต่อไปนิ้วชี้ ทีหนึ่งถึงที นิ้วกลาง นิ้วนาง อ่าตอบด้วยจะได้ทำให้เราจำนะ นิ้วก้อย อ่า ก้นกบคอกซิกนะครับอ่าสลับข้าง อ้าวหาอีกข้างหนึ่ง อ่า อ้าวเขย่าเขย่านะครับอ่าจับเขย่าเขย่าก่อน มือคนไข้ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะมือซ้ายอยู่ที่หัวหนาว อ่าหมุนห้ารอบนับ ดังๆสี่ ห้าหมุนกลับ อ่าต่อไปนะครับ ใช้วิธีการต้านเออใช่ไหม อะไรต่อ อะไรครับ อ่าดึงนะจำด้วยช่วยกันจำด้วยนะ อ่า ยืดให้ตึงก่อน นะครับจับข้างล่างนี้ได้หรือรวบแบบนี้ก็ได้จะได้หลังเท้าอืม ดึงเลยกระตุกมาจะได้หัวเข่าข้อเท้าและ สะโพก อ่ะต่อไป หมุนข้อเท้าห้ารอบนับ นับหนึ่ง สอง ห้าหมุนกลับ อีก อ่าเสียงเบานะอ่าต่อไปดึงนิ้วเลยครับ ผมไปป้อง ซี หนึ่งถึง T ที หนึ่งถึง T ที แปดถึง T แอล หนึ่งถึง กระดูกต้น อ่าไปไปที่แขนแขนขวาเลยครับแขนซ้าย นะไปที่แขนอีกข้างหนึ่งเลยไปทางด้านขวาของหมอนะ มือขวาของคนไข้ยังอยู่ที่หน้าผากเหมือนเดิมนะจับแขนขึ้นมา ดึงตึงเขย่าเขย่า เขย่าเขย่านะ อ่า อ่าต่อไปดึงนิ้วเลยครับ ดึงออกข้าง ล็อกดีๆดึงออกข้างเลยนะ อ่า อ่าเสร็จแล้วเดินไปฝั่งตรงข้ามเลยครับจุดเริ่มต้นเมื่อกี้ เดินมานะฝั่งตรงข้ามเลยจุดเริ่มต้นเมื่อกี้ เอามือซ้ายนะครับของคนไข้แตะไว้ที่กลางหน้าผากนะหัวแม่โป้ง ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งตั้งขึ้นหมอก้าวขาซ้ายหน้าหลังเหมือนกันนะครับ อ่ามือซ้ายอยู่ที่หัวไหล่มือขวาอยู่ที่ข้อมืออันนี้เทสกำลังแขนจุดที่หนึ่งอึ๊บ อ่า อ่าต่อไปย้ายไปจุดที่สอง ย้ายไปจุดที่สองออกแรงสู้อึ๊บ อ่าต่อไปจุดที่สามฝั่งตรงข้ามอึ๊บ อ่าต่อไปจุดที่สี่ท้ายทอยนะท้ายทอย นะครับ ก็เอาแค่หัวแม่โป้งแตะก็พอ อ่า อึ๊บ อ่าท้ายทอยอีกข้างหนึ่งอึ๊บ อ่าอาบา อึ๊บ อ่าบ่าอีกข้างหนึ่งครับจุดที่เจ็ด อึ๊บ อ่า โอเค ต่อไปดึงรอบที่สองนะครับดึงรอบที่สองนะ อ่ารอบแรกนะครับ รอบนี้นะครับเอามือวางตรงหน้าผาก นะครับไม่ใช่หน้าผากท้ายทอยนะ ท้ายทอยจุดท้ายทอยนะครับอ่ะ มาเลย หมอเลื่อนตัวลงมา เขย่าเหมือนเดิมไม่ใช่เขย่าไฮโลนะเขย่าแขน อ่าเขย่าเขย่า อ่าต่อไปดึงนิ้วเลยครับ อ่าต่อไป ให้มือนี้ไปจับที่นะครับ บ่านะจริงๆเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่จริงๆต้องจับบ่านะอันดับแรกตอนที่เราจับเนี่ยนะ อ่าจับไปที่บ่าเลยครับส่วนมือซ้ายสอดไปที่กระเบนเหน็บ สอดที่กระเบนเหน็บด้านหลังนะครับคว่ำฝ่ามือลงนะฝ่ามือคว่ำลงแล้วก็สอดเข้าไปอ่า รู้จักกระเบนเหน็บใช่ไหมด้านหลังนี้นะครับบั้นท้ายของเรานี่เองนะ เอ้าหมอมาอยู่ทางปลายเท้าเลยนะมาอยู่ทางปลายเท้า อ่าอยู่ทางด้านซ้ายจับเขย่าเหมือนเดิมมาปึ๊บ หมุนห้ารอบนะ ดังๆ ครับ อ่าต่อไปดึง ล็อกดีๆนะล็อกหลังเท้าดีๆผมไม่ป้องดันฝ่าเท้าขึ้นเล็กน้อยนะครับ ดึงให้ตึงก่อนแล้วค่อยออกแรงกระตุก อ่าหมุนข้อเท้าห้ารอบครับ นับ ดัง หมุนกลับ อ่าดึงนิ้วเลยนะครับเอากระดูกชี้ ต่อไป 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 อ่าส สลับข้างสลับข้างจับขึ้นมาเขย่า มือซ้ายอยู่ที่ส้นเท้ามือขวาอยู่ที่ข้อเท้า อ่ะไป เขย่าเขย่านะ อ่ะหมุนห้ารอบนะ โอ้พร้อมเพรียงกันมากครับ อ่าต่อไป ประสานมือนะรอบตรง หลังเท้านะหัวแม่โป้งดันฝ่าเท้าขึ้นเล็กน้อยออกแรงดึง โน้มตัวขากว้าง นะครับอ่า อ่ะต่อไปหมุนข้อเท้าห้ารอบนับ ดังๆ สี่ ห้าหมุนกลับ สองสามสี่ ห้าอ่าต่อไปดึงนิ้วเลย กระดูก ที หนึ่งถึง ที ที หนึ่งถึง ที แอล หนึ่งถึง อ่า ต่อไป ต่อไป อ่าดีสติยังดีอ่ะไปที่ฝั่งขวาของหมอเลยจับแขนที่อยู่กันที่กระเบนเหน็บขึ้นมานะ อ่า อ่า จับเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าเลยครับ อ่าต่อไปดึงนิ้วเลย อึ๊บ อึ๊บ ดึง อ่าได้ไหม ได้ไหมครับ อ่าโอเค ทีนี้กลับไปฝั่งตรงข้าม กลับไปที่ฝั่งตรงข้าม นะอ่าเช็คจุดที่หนึ่ง อ่าก้าวขาเหมือนเดิม มือซ้ายอยู่ที่หัวไหล่มือขวาอยู่ที่ข้อมือ ลักษณะแบบนี้คล้องแขนคนไข้ไว้อ่าออกแรงสู้จุดที่หนึ่งอึ๊บ อ่าต่อไปจุดที่สองติ่งหูข้างซ้ายไม่ติ่งหูนะกกหูนะจุดเสนเหมือนนี้นะครับ ออกแรงสู้อึ๊บ จุดที่สามฝั่งตรงข้าม อึ๊บ อ่าจุดที่สี่ท้ายทอย อึ๊บ ห้าท้ายทอยอีกข้างหนึ่ง อึ๊บ อ่าต่อไปบ่านะจุดที่หก อ่าจุดที่เจ็ดจุดสุดท้ายอึ๊บ เป็นไงแย่ลงไหม ได้นะครับ อ่าต่อไป ผ้าขาวม้าเอาหามาเลยผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้านะ ล็อกไปทางให้ดีๆล็อกไปทางให้ดีๆ อ่า เตียงไหนพร้อมที่จะดึงคอคิดว่าถูกแล้วพร้อมจะดึงคอยกมือขึ้นพี่เลี้ยงจะเดินเข้าไปหาก่อนที่จะดึงนะครับ เตียงไหนพร้อมแล้วยกมือขึ้นพี่เลี้ยงเดินเข้าไปดูนะ อ่า ไป อ่าพร้อมเราไปเลยนะ ยืดให้ตึงแล้วก็ปืดไปเลย อ่า ถ้าดึงจริงน้ำหนักปืดช่วงยาวๆ ดึงให้ตึงก่อนดึงให้ตึงก่อนแล้วค่อย กระตุกไปนะ ถ้าอย่าหลวม ใครที่ใส่ต่างหูนะครับ หรือว่าเจาะจมูกเจาะคิ้วนะต้องเอาออกนะต้องระวัง อันนี้หลวมไปนะหลวมไปรวบเข้าอีกนิดหนึ่ง ผ้าขาวม้าอย่าเล็กเกินไปแล้วก็หนาเกินไปนะโอเค เราจับตำแหน่งที่เราจับจะอยู่ตรงติ่งหูทั้งสองข้างนะ โอเคโน้มตัวอ้าขาย่อลงไปโน้มตัวไปข้างหลังดึงให้ตึงอันนี้พร้อมที่ปลาย อ่าปลายคางหน่อย โอเค โอเคค่อยๆอันนี้มือลงต่ำลงไปอีกนิดนึงโอเคยื่นมา ย่อขาอีกนิดนึงให้เป็นขาม้าโน้มตัวไป แล้วก็ปล่อยมา โน้มตัวแล้วก็ปล่อยมา อ่าโน้มตัวปล่อยมาโน้มตัวแล้วก็หมุนอีกทีก็ปืดไปทีเดียว ปืด อ่าไปเลยไปเลยปืดไปเลย อ่าถ้าดึงจริงๆคูณน้ำหนักคูณห้าคูณหกเข้าไปต้องแรงกว่านี้อีกปืดไปทีเดียวนะอย่าจึ๊กแค่นี้นะอย่าจึ๊กแค่นี้ปืดไปเลย ดึงได้ไม่เกินสามครั้งนะอย่าดึงเกินไปเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าดึงจริงๆดึงแค่ครั้งเดียว ดึงแค่ครั้งเดียวนะครับ จะไม่ดึงหลายครั้งนะ อ่าเตียงไหนยังไม่ได้ดึงยกมือขึ้น เตียงไหนยังไม่ได้ดึงยกมือขึ้น อ่าทุกเตียงเมื่อดึงเสร็จแล้วปรับคออกเอวไปเลยครับปรับคออกเอวไปเลย ปรับไปเลยนะ ปรับหรือยัง ปรับหรือยังปรับกระดูกคอซ้ายขวาเลยนะถูกต้อง เข้าไปซ้ายขวาแล้วก็ปรับกระดูกคอแล้วท่ากลิ้งท่าตะแคงนะจบเลย เล่นข้อนิดนึงนะไม่ต้องดึงนะไม่ต้องดึง อ่าได้ไหมเตียงไหนไม่ได้ยกมือขึ้น เตียงไหนไม่ได้ยกมือขึ้นโอ้โหได้ทุกเตียงเลยโคตรประทับใจ ได้ทุกเตียงเลยไม่มีใครยกมือเลย อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะปรับคออกแล้วก็เอวเลยนะยังไม่ต้องสลับคู่นะเดี๋ยวค่อยสลับให้นะ ยังไม่ต้องสลับการดึงคอนะครับนะ เดี๋ยวจะสลับคู่ให้อยู่ ที่ต้องใจเย็นอีกนิดนึงโน้มตัวทิ้งน้ำหนักไว้สุดก่อน
ใช้เอวนะ ใช้เอวใช้เอวบิดเหวี่ยงอ่ะ
ช้านิดนึงครับ
พันผ้าครับ เราไปถามระดับอาจารย์ครับ
ถ้านอนตะแคงเลยล็อกขาให้ดี นี่ล็อกขา
มีผ้าขาวม้าไหมครับ
ถ้าเราไม่ล็อกขาเนี่ยทำให้ข้อสะโพกเปิดไม่มากเราจับได้ข้อน้อย อ่าเสร็จแล้วท่าตะแคงเลยนะถ้าตะแคงเสร็จแล้วถือว่าจบนะ เวลานะเวลาเราออกบูธช่วยชาวบ้านจริงๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับดึงคออกเอวแค่นั้นเองส่วนข้อไม้ข้อมือข้อศอกเข่าใครมีปัญหาก็ค่อยว่ากันทีละท่านะ โน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยอ่า ท่ากลิ้งนะท่ากลิ้งเนี่ย เรา ถ้าจะใช้ท่านี้ ถ้าจะใช้ขาขึ้นบนเนี่ยต้องให้เพื่อนชิดขอบเตียงให้มากที่สุดไม่งั้นเราเอาเข่าวางปุ๊บเนี่ยมันชนขอบเตียงประโยชน์มันจะไม่เกิดนะต้องชิดขอบเตียงให้มากที่สุดขาข้างนี้ต้องลอยลงเตียงนะ ถึงจะเกิดประโยชน์เนาะ อ่ะต่อไป นะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สลับคู่เลยครับสลับคู่เลย ครับจัด